เมื่อชาวต่างชาติอยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาไม่ควรทำเวลาที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย ในทุกประเทศล้วนมีวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน ดังนั้นเวลาที่เราไปท่องเที่ยวหรืออาศัยอยู่ที่ประเทศไหนก็ตาม เราควรที่จะเรียนรู้และคอยปรับตัวเองเพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของประเทศนั้นๆให้ได้ เหมือนกับคำสุภาษิตที่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม และแอดก็ได้ไปเจอคลิปหนึ่งจากช่อง YouTube ของชาวต่างชาติที่ชื่อว่าชัยทราเวล โดยในคลิปนี้นั้นทางเจ้าของช่องได้ทำการสัมภาษณ์คนไทยถึงสิ่งที่ชาวต่างชาติไม่ควรทำเวลาที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งเมื่อได้ฟังคำตอบของคนไทยหลายคนก็พอจะสรุปได้ว่า คนไทยจะไม่แสดงความรักเช่น การกอดจูบในที่สาธารณะ จะให้ความเคารพผู้สูงอายุ ไม่ชอบให้ส่งเสียงดัง และไม่ชอบให้ใครมาเล่นหัว และชาวต่างชาติควรจะต้องให้เกียรติสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่วัด ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ไป ก็ได้มีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ที่เคยพบเจอเมื่อมาอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งต่างก็ได้รับประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีแตกต่างกันไป โดยวันนี้เราก็จะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันค่ะ โดยความคิดเห็นท่านแรกได้บอกว่า ฉันคิดว่าการไม่ดูหมิ่น เหยียดหยามผู้หญิงไทย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นักท่องเที่ยวบางคนชอบคิดว่าผู้หญิงไทยคือผู้หญิงง่าย อยากจะจับหรือสัมผัสตอนไหนก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงไทยไม่ได้เป็นเช่นนั้น พวกเขาจะโกรธแล้วไม่พอใจมากหากคุณปฏิบัติกับเขาเช่นนั้น ส่วนความคิดเห็นของท่านต่อมาค่ะ ก็ได้บอกว่า ในฐานะเพื่อนบ้านฉันมองว่าประเทศไทยคือประเทศที่เปิดกว้าง และเป็นประเทศแห่งเสรีภาพ ทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าไม่อยู่เหนือขอบเขตมากเกินไป และถ้าคุณทำผิดคนไทยก็จะให้อภัยทุกอย่าง เพียงแค่คุณกล่าวคำว่าขอโทษ ดังนั้นฉันจึงรู้สึกปลอดภัยเวลาที่ได้ไปที่นั่น คอมเมนต์ของท่านต่อมาค่ะก็บอกว่า จากประสบการณ์ของฉัน คนไทยจะสุภาพและจะไม่ค่อยเข้ามาเตือนคุณเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ดี นั่นเพราะพวกเขาไม่อยากมีปัญหา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้ามาเตือนคุณคุณต้องหยุดพฤติกรรมแบบนั้นทันที เพราะนั่นหมายถึงคุณกำลังทำตัวได้แย่มาก ถึงขนาดที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจได้ และปัญหาทุกอย่างจะจบลงเพียงแค่คุณกล่าวคำว่าขอโทษอย่างจริงใจ และชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาเล่าประสบการณ์ของตัวเองไว้ว่า ลูกสาวของฉันอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่มา7 ปี และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอได้กลับมาเยี่ยมบ้านที่แคลิฟอร์เนีย เธอไม่วิ่งเข้ามากระโดดกอดคอคนในบ้านเหมือนอย่างที่ผ่านมา แต่กลับยิ้มและกล่าวทักทายตามปกติ ทำให้คนที่บ้านรู้สึกแปลกใจ และคิดว่านี่ใช่ลูกสาวคนเดิมจริงๆหรือไม่ แต่พวกเราก็พอเข้าใจได้ว่าเธออาจจะคุ้นเคยกับวัฒนธรรมบางอย่างของไทย รวมถึงการเว้นระยะห่างทางกายมันเป็นวัฒนธรรมที่น่าตกใจ และเธอยังได้บอกต่ออีกว่า คนอเมริกันนั้นมีนิสัยบ้าคลั่ง และชอบทำอะไรรวดเร็วเกินไป ซึ่งฉันคิดว่าอีกไม่นานเธอน่าจะกลายเป็นคนไทยอย่างเต็มตัวแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาก็คอมเมนต์ไว้ว่า ประเทศไทยไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยคุณต้องคอยสังเกตอยู่ตลอดเวลา เพราะรถมอเตอร์ไซค์นั้นสามารถวิ่งได้ทุกที่แม้กระทั่งทางเท้าก็ตาม ส่วนท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า สิ่งที่ฉันสังเกตได้จากการที่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยก็คือ คนไทยนั้นมีความสุขุมและรักสงบ นั่นอาจจะเป็นวิถีของชาวพุทธ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันชื่นชอบมาก และสิ่งที่ฉันอยากจะฝากบอกสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือกรุณาอย่าโวยวายหรือส่งเสียงดังในที่สาธารณะ คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นของคนไทยค่ะ โดยเขาได้มาอธิบายถึงสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นข้อๆไว้ว่า อย่าใช้เท้าในทางที่ผิด เช่นการยกเท้าสูงกว่าหัว การวางเท้าบนโต๊ะรวมถึงการวางเท้าไว้บนพระพุทธรูป และอย่าสัมผัสหัวของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต เท้าคือสิ่งที่ต่ำและสกปรกที่สุดของร่างกาย ส่วนหัวนั้นคือสิ่งที่อยู่สูงและมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าไม่สนิทอย่าไปแตะผมหรือหัวของใครโดยเด็ดขาด การชี้หน้าหรือการใช้นิ้วชี้ไปที่ใครสักคนถือเป็นเรื่องที่หยาบคาย เพราะเหมือนกับเป็นการหาเรื่อง คุณควรผายมือแล้วหันไปทางนั้นจะดีกว่า แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสัตว์หรือสิ่งของก็สามารถใช้การชี้นิ้วได้ ไม่ควรส่งเสียงดังการตะโกนคือการแสดงออกถึงความก้าวร้าว ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ทำกัน อย่าขว้างปาสิ่งของเช่นเวลาที่คุณซื้อของแล้วโยนเงินให้กับแม่ค้า มันจะสุภาพกว่าหากคุณยื่นเงินนั้นไปให้ถึงมือ การแสดงความรักต่อให้เป็นแฟนหรือคู่แต่งงานก็ตามคุณก็ไม่ควรกอดจูบในที่สาธารณะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เมื่อคุณมีปัญหากับคนไทยไม่ว่าจะถูกหรือผิด ให้รีบเดินหนี แล้วอย่าไปโต้เถียงกับพวกเขาโดยเด็ดขาด เพราะมันจะกลายเป็นการต่อสู้ที่คุณไม่มีทางจะเอาชนะได้ เพราะเมื่อคุณเริ่มทะเลาะกับคนไทย ก็จะมีคนไทยอีกเป็นจำนวนมากตามเข้ามารุมคุณทันที พวกเขาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา คนไทยท่านต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่เริ่มที่จะซึมซับวัฒนธรรมแบบตะวันตก นั่นจึงทำให้การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่นั้นค่อยๆหายไป และความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันรู้สึกตลกทุกครั้งที่ได้ยินว่าคนไทยไม่ชอบให้ใครมาจับหัว อย่าว่าแต่คนไทยเลยที่ประเทศของฉันถ้าหากไม่สนิทก็ไม่ให้ใครมาจับหัวเหมือนกัน มันเป็นเรื่องพื้นฐานของคนทั่วโลกอยู่แล้ว ท่านต่อมาก็เป็นคนไทยค่ะโดยเขาได้บอกว่า การแสดงความเคารพไม่ว่าจะเป็นคนวัฒนธรรมหรือศาสนา ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เข้ามาดูหมิ่นเหยียดหยามแล้วบอกว่าคุณมีสิทธิ์เพราะที่บ้านของพวกคุณทำกันเช่นนั้น ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็คอมเมนต์ไว้ว่า เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วประเทศไทยถือเป็นประเทศที่สวยงามมาก แต่ในปัจจุบันเวียดนามน่าจะดีกว่า เพราะประเทศไทยนั้นได้ถูกพัฒนาและมีนักท่องเที่ยวมากจนเกินไป สินค้าทุกอย่างมีราคาแพงแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่สามารถรักษาธรรมชาติที่สวยงามไว้ได้อยู่ เช่นทั้งภาคเหนือของประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปนะคะก็บอกว่า เป็นวิดีโอที่ดีหัวข้อที่ถามก็น่าสนใจ แถมผู้ให้สัมภาษณ์ทุกคนก็ตอบคำถามได้อย่างยอดเยี่ยม คนไทยเก่งภาษาอังกฤษมากกว่าที่คิด ความคิดเห็นต่อมา ฉันเลิกติดตามคุณมาสักพักเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณย้ายไปทำวิดีโอที่ประเทศอื่น และในตอนนี้ฉันรู้สึกดีใจมากที่คุณกลับมาทำวิดีโอที่เกี่ยวกับประเทศไทย ท่านต่อมาค่ะก็ได้คอมเมนต์ไว้ว่า การถามกลุ่มคนในกรุงเทพช่วงอายุ 20-30 ปีคุณก็จะได้คำตอบในแนวทางเดียวกัน ซึ่งฉันคิดว่าคำตอบที่ได้น่าจะแคบเกินไป คุณควรถามกลุ่มคนให้หลากหลายมากกว่านี้ เช่นถามคนต่างจังหวัดหรือไม่ก็ถามคนที่มีอายุมากกว่านี้คุณอาจจะได้รับมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้น คนไทยท่านต่อมาได้บอกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยจะไม่ทำอย่างแน่นอนก็คือการเอาเท้าวางไว้บนโต๊ะหรือการสวมรองเท้าภายในบ้าน หรือบนเตียง เหตุเพราะเท้าเป็นของต่ำ อีกทั้งยังสกปรกและมีเชื้อโรคอยู่มากมาย เหมือนคุณวางเท้าไว้บนจุดต่างๆ นั่นก็เท่ากับคุณกำลังกระจายสิ่งสกปรกไปทั่วบ้าน คอมเมนต์ถัดไปค่ะ การไม่ไปเหยียบที่ประเทศกัมพูชาก็เหมือนกับเป็นการให้เกียรติประเทศไทยมากแล้ว เพราะในตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีเรื่องขัดแย้งอยู่กับประเทศกัมพูชา เรื่องการขโมยศิลปวัฒนธรรม ทั้งมวยไทย ประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทง หรือแม้กระทั่งกางเกงลายช้าง คนกัมพูชาจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากประเทศของพวกเขา และความคิดเห็นท่านสุดท้ายค่ะก็ได้บอกว่า ฉันเดินทางไปทั่วอาเซียนมาแล้วหลายสิบปี บอกได้เลยว่าฉันประทับใจทุกครั้งที่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย พวกเขาไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแถมยังรักษามันไว้ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังผสมผสานระหว่างความเก่าแก่และความทันสมัยได้อย่างลงตัวฉันรักประเทศไทย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเทศไทยนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เอาไว้คอยดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว อาหารที่แสนอร่อย วัฒนธรรมประเพณีที่สวยงาม และที่สำคัญก็คือผู้คนส่วนใหญ่จิตใจดี ยิ้มแย้มและก็คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่เสมอ และนั่นจึงทำให้ประเทศไทยเป็นเป้าหมายแรกๆที่ชาวต่างชาตินั้นเลือกที่จะมาเที่ยว แถมบางคนยังเลือกที่จะมาใช้ชีวิตหลังเกษียณที่ประเทศไทยอีกด้วย และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ